ทดสอบเพจใหญ่ใหม่นะครับ
ให้ผมถ่ายครูไหม
5.56 แล้วฮะ ระยะนี้นะครับ 25 เมตร ระยะ 25 เมตรนะครับ กระสุน 5.56 885 นี่ครับ
อุ่นกระจายข้างหลังเลย
เคลียร์นะครับ ไปดูกัน รู้แต่ว่าร่วง ไม่ต้องห่วงครับ ไปโรงพยาบาลก็ไม่ทัน หายเลย เห็นป่ะพี่น้อง เห็นไหม ตามต่อด้วย 9 มม.ครับก๊อก 43 10 เมตร นี่นะครับ อุ่นใจ เข้านี่นะครับ ไม่ทะลุ อยู่ เข้านี่
ไป Major ต่อ
เดี๋ยวลองดูกับลูก Major นะครับ ต่อไปเป็น 9 Major นะครับ ปืนกระบอกเดิมก๊อก 34ยิงนะครับ
โอ้โห
เคลียร์
ผมเลยแต่กันได้ไหมนี่
ไปดูครับ โอ้ หัวกระสุนอยู่
ฝังเลย
แต่ดูด้านหลังแล้ว
ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุครับไปเจอกันที่โรงพยาบาล ได้ครับขนาด 9 มม.ได้ 2 นัด